ครับมาแล้วครับมาแล้วครับตัวหนึ่งไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับเดี๋ยวดูก่อนโอ้นาตีเยอะมันมากเลย ของนาตีเยอะมันมากดูดูฟังเสียงลอกเสียงลอก
ขนาดปลาดินดึดๆอยู่มันบ่เห็น
เสียงลอกเสียงลอกปิดเบรกอีกจักน้อยทำ เออนิดนึงให้มันตึง
ไปขวาก็ดึงออกซ้ายแล้วเนาะ บังคับมัน
ปิดเบรกเอาแล้วก็เล่น
เดี๋ยว
ปิดเบรกอีกไง
เอ้าแต่ช่างมันสิใจลงนานอยู่ว่า มันจะติด
ติดของเพิ่นอ่ะ
เยอะไปเอ็นคันด้วยปุ่น
โอ้
เดี๋ยวมาพี่มาพี่ เย็นใจเย็น
ดึงมากันใจเย็นใจเย็นมันเมื่อยกันดึงมาดึงมา แต่มันเบ็ดนั่นปล่อยมากัน
ติดสายเบียดหลายอัน
ใส่เบ็ดไล่อัดเลย
เอาตักแม่ผมใส่เขามาใส่ฟังหมดเนาะ
เรียบร้อยนะครับ อืมมันมัน โอ้โหนัตติ
จะได้นะ เอ้าเพิ่นไปไหนน่ะ เฮ้ ไอ้พลาดของพี่แล้วอ่ะ โอ้กว่าจะได้อ่ะ
ไปเลย หมดแล้วบ่ มันตึกผ่าของเพิ่นเลย
มาแล้วครับไซส์สามโล
ของเราพอเลย เอาใส่ซิมมาข้างนอก เอามาที่ ที่ข้างในที่ ไม่ใช่มาพันไว้นิดนึง
อืม
ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ไปเกาะรังสุดท้ายใช่ไหม
เดี๋ยวดิ มันพันเลยไหม
โคตรบ่ได้บ่
พอมันติดไปนี่
โอ้ โอ้มันไปพันกันเหรอ
พัน
น่าจะพันตอนปลาไอ้
ดึง
ลากไปนะครับ
ไม่เป็นไรตัดเลยก็ได้เดี๋ยวพี่มัดใหม่ เอากรรไกรตัดเลย
โคตรตะขอนะผมใช่
เดี๋ยวดูดูแป๊บนึงครับ
ของพี่มีตะขอเดียว
เออมันออกได้เดี๋ยวติดคอเดี๋ยวตัวนี้
มันติดคอเฉยๆครับ
ฮะ
มันติดคอเฉย
ปากข้างนอกเลย
ตอนนี้กำลัง
ได้ก็ตัดเลย
โอ้
ๆนี่แหละ
โอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหสายใหญ่มาเลยจ้า
เบลเลอร์เลยครับ
เบอร์เบอร์เลย
โอ้กระสังในลงเลยตอนนี้นะ
ทำพัง ทำพังไปหลายบาท
ปลากิน ปลากินแล้วครับ หลุด
เบอร์เลอร์เลยครับ
ไม่ยืนเป่าเยอะเจ๊จะไม่บอกดึงบอก
อืม